ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบใหม่กันนะครับ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ดิ ตรงนี้รัวๆ เลยครับ ไม่ใช่แบบนี้ครับทุกคน แบบอื่นครับทุกคน ยังมีแบบอื่นอีกนะ มันมีอันกรดด้วยครับทุกคน ให้พูดจริงมันมีกรดนะ เนี่ยครับทุกคน สรุปสุดท้ายเขาก็เพิ่มกรดมาเลย ผมจะเล่นด่านนี้เพราะผมจะเอารถมาแข่งกัน ดูซิว่ารถอะไร เอ้ย ฮะ เฮ้ย แมวผมมันนั่งรับลาบ ปกติมันก็นิ่งอยู่แล้วอะแบบนี้
ไม่เคยเห็นมันนั่งแล้วก็นิ่งแบบนี้อะ ปกติมันจะนอน
นี่อะไร เราไปกัน เราไปดูซิว่าคันไหนก็ได้ อะไร ยอดของคุณทิ้ง อู้ อะไร ขอดูหน่อยคุณ
เมื่อกี้ยอดถึงห้าอะไรแล้วนะ
5,000 5,000
5,000 เลยเหรอ
ใช่ 5,000 ตอนนี้ 15 คนเหรอ ตอนนี้เอาไปยัง
เย้ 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 เย้
ตอนนี้ผู้ติดตามยัง 15 คนอยู่
เย้ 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 เย้
ยัง 15 อยู่
ฮะ อย่างน้อยก็ได้ไอ้ให้ผู้ติดตามอะนะ
โอเค มาทางตรงนี้
แม่ แม่ แม่เห็นนี่ไหม ตอนที่กดเข้าไป มันไม่ใช่แบบนี้หรอกแม่
น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ 500 5,000 ซับกดช่องชาดัง
แม่นี่นี่
เอาในแบบนี้ครับทุกคน ถึงเวลาแล้วครับทุกคน ว้าว รถทุกคันจริงๆ นะครับทุกคน รถทุกคัน ดูสิ คันไหนจะไหวครับทุกคน ทุกคนคิดว่าคันไหนอ่ะ ผมคิดว่าไอ้จักรยานคันเล็กๆ เนี่ยแหละ
จบแล้ว
พลิ้วแต่แรงนะทุกคน
ไม่ต้องกลัว ถ้าลิงไม่ให้หมามีเอาออกมันก็จะอยู่ในตาลูกไม่ไปไหน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหมามีทำให้ โอ๊ย ไม่ต้องกลัวหมามีเอาออกให้ไง นี่นี่นี่หมามีเห็นก้อนหินแล้วหมามีเห็นก้อนหินแล้ว
อุ้ยอะไร อะไรหล่นวะ
หมามีเห็นแล้วลูกอย่าดิ้นนะหมามีเอาออกไม่ได้แล้วไม่ต้องกลัว มันไม่ออกแล้วลิง เดี๋ยวหมามีไม่ต้องมามีไม่เอามือเข้าออกไม่เอามือเข้าออก ไม่ต้องกลัว นี่นี่มันจะออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว เห็นไหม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 รู้สึกเป็นไงโอเคไหมออกยัง ไหนดู ออกแล้วใช่ไหม
รถทุกคัน
ไหนดูอีกทีมันไม่จับอะไรแล้วมันไม่ดูเฉยๆว่ายังอยู่ไหม
เตรียมตัว
มองข้างบน ออกแล้ว ใช่ไหม
รถทุกตัวจะเตรียมตัวออกกัน แล้วครับทุกคน
ออกแล้ว
อย่างแรกรถทุกคัน จะต้องมีอุปสรรค เริ่มจากต้นไม้เล็กๆ
แม่นี่
เล็กๆก่อน
ฉันเอาเพลงนี้มาแล้ว อันนี้เป็นของฉันนะ ฉันก็กดที่เอฟเฟกต์ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาหา แม่ถ้าจะเลื่อนมาหาอันที่เราอยู่วงกลมตรงนี้นะ
นี่ครับทุกคน ดูซิว่าไอ้พวกนี้จะสามารถพังของ ที่ไหน
แป๊บนึง
หนาที่สุดได้ไหม ไอ้นี่ครับทุกคน รถทุกคัน ระวังเตรียมตัวรถแตกครับทุกคน โอ๊ย มันทะลุด้วยว่าลืม งั้น ไป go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  ไป แบบนี้ครับทุกคน ดูซิว่ารถคันไหน เอ๊ะอะไรไป ไป ไปไอ้จักรยาน พี่ ช่วยจักรยานแบกนะครับทุกคน
โอ้ได้แล้ว
แม่งเอ้ยโฆษณา โอเคทุกคน ตอนนี้ได้ที่แล้ว เฮ้ย ไปอยู่บนนี้สิ ไปอยู่บนคันที่มีโอกาสชนะมากที่สุด รถปูแม็กซ์ ไปอยู่ข้างหน้าเลย ข้อหามันอะไรเกินไป มันจะเอียงง่ายเกินไปรถคันเนี้ย เพราะมันต่ำ ต้อยแสดงว่าผมก็ต้องเพิ่มไอ้นี่ให้มัน เพิ่มคนให้มันไง เพิ่มไอ้นี่ แล้วก็คนให้มัน You to the friend ให้รถทุกคันอยู่ดาไฟ แบบนี้ครับทุกคน ลองดูซิว่าจะได้ไหม ดูซิว่าได้ไหม What วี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 กลับมาแล้ว โอ้ ยาว โย
แต่นั่นไม่ใช่เหรอ
ถึงเวลายิงซับ
ไหนไม่ ทันใช่ไหม
รถถังอ่อนแอ บักรถถังอ่อนแอ มาอยู่นี่เลยค่ะ ไม่เราจะทำการโยนเลยครับ ดูซิว่าคันอื่นกำลังจะเป็นเส้น หรือยัง คุณต้องผ่านน้ำนี้ไปให้ได้ครับ คุณต้องผ่านน้ำนี้ไปให้ได้ โดยมีแค่ ที่อยู่ในนี้ได้แล้วก็คือ คุณต้องรอดจากอุปสรรคนี้ ให้ไม่รอดคุณต้องตาย ไปก็ไป ทุกคนจะต้องผ่านจากอุปสรรคนี้ให้ได้ บิ๊ก ชีส โอ้ บิ๊ก ตอนนี้ครับทุกคน มีคนมาถึงนะ รู้สึกว่าตอนที่มีคนกำลังเป็นที่หนึ่งนะ ดูเหมือนว่าเดินเส้นชัย โอ้ เส้นชัยมีรถจี๊ปเหรอ รถจี๊ปแกต้องกลับไป อ๊ะ ตอนนี้รถจี๊ปกลับมาอยู่ที่ตรงนี้ได้ไงไม่รู้ครับ มึง ไอตัวเนี้ย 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 ไอตัวพวกนี้ มันกะชนคนเว้ย เออ พูดจริง ค่ายสกูตเตอร์ที่สามารถกระโดดข้ามได้ พวกคุณทุกคนไลค์คลิปนี้ ว้าว ว้าว ไอ้รถจี๊ปน่าจะ วิว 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 กระโดดกลางอากาศอีกรอบหนึ่ง โอ้ ไปก็ไปก็ไปก็ กระโดดแม่งเลย เฮ้ยโย สกูตเตอร์ ถึงจะขาขาดแต่ผมก็เข้า สกูตเตอร์บอก เฮ้ย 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 ขับต่อดิเว้ย อย่ากระโดดแม่งเลย เนี่ย มันกระโดดอีกรอบหนึ่งครับทุกคน โอ้ย ตัวผมจะหัก แต่ผมก็ต้องชนะครับผมครับทุกคน แล้วก็คือทำการกระโดดพุ่งทะยานอีกรอบหนึ่ง ส่วนรถที่เหลือเหรอ ลองปล่อยรถลงมาจากอากาศดูสิ ถึงแวะซอยบอยไฮบูเซอร์นะ เดี๋ยวจะมีรถลงมาจากอากาศครับทุกคน โอเค มาแล้วคันหนึ่ง มาแล้วคันที่สอง คันที่สาม คันที่สี่ คันที่ห้า คันที่หก คันที่เจ็ด ที่เหลือที่อยู่ในน้ำตั้งแต่แรกก่อนทุกคน ที่เหลือที่อยู่ในน้ำตั้งแต่แรก เฮ้ย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลไม่ถูกกัด ว้าว ทุกคนดูนี่สิ ดูซิว่าการแข่งขันต่อไปคืออะไร เพราะหรือว่าจะ มันหายใจในน้ำได้ รีเซ็ตทุกอย่างก่อนครับทุกคน ดูซิว่าสกูตเตอร์กับสกูตเตอร์ใครจะชนะทุกคน จะมีการต่อสู้กันด้วยครับทุกคน รอแป๊บ โอเค โอเค ลองมา ลองมาก่อน เอาสกูตเตอร์อันหนึ่งแล้วกันละ เอาตัวอะไรดีครับทุกคน มาอยู่นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีโอกาสที่ผมอาจจะเล่นโปเกมอนก็ได้ มือมันยังถือได้ใช่ไหมครับ งั้นผมจะให้คนเนี้ยถือไอ้นี่แล้วกันนะ นี่ไงยังถือได้ด้วย ยับที่ระวัง ไอ้เนี่ยมันโหดจริงๆ มันเอาของมาไว้ข้างหลังเลย เหน็บของไว้ข้างหลัง มันเอาของไว้ข้างหลังแบบเนี้ย โอ้ เฮ้ย แกไปก่อนเลย แกไปก่อนเลย ไปก่อนแล้วครับ คนนี้ก็ไปตาม คนสร้างคนนี้จะไปถึงไหมครับ สกูตเตอร์ของสองคนนี้ สกูตเตอร์ไหนจะไปก่อนครับทุกคน เรามาดูกัน สกูตเตอร์ไหนจะไปที่แม่น้ำได้ก่อน ทำไมสกูตเตอร์มันแรงจังวะ ถึงยานพาหนะครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าใครมาไม่ทันบอกเลยนะว่าโดนแน่เลยอะ ถ้าใครมาพอดีเป๊ะกับตอนที่มันแบบเหล็กหล่นมาพอดีครับทุกคน คนนั้นจะรอดไป แต่ถ้าคนไหนมาไม่ทันเหล็ก บอกเลย ตายสถานเดียว ไม่ มันต้องอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปมาตรงนี้ แบบนี้แบบแบนเลย ไอ้พวกนี้มันกำลังมาถึงแล้ว ว้าว แบบอลังการงานสร้าง ตืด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  ดึง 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 แล้ววันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ลาก่อน